วันนี้จะกลับแล้วแดดแรงมาก แต่ว่าสีน้ำก็สวยเงาริบระยับเลย มีคนเล่นน้ำนะคะ เรือจอดเต็มไปหมด มันดูบรรยากาศโดยรอบประมาณ 9 โมงก่อนกลับ
15
วันนี้
9:15
9:15นะคะ ที่หาดทรายแก้วเสม็ดนะคะ
โอ้ยไงที่แกบอกแกเห็นสมอนี้ไหม
ไหน
ที่ผู้ชายเสื้อชมพูกำลังถือ
อ๋อเห็น
มันมามันดึงมาเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ นี่ไง ปักทิ้งไว้กระดินเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว บ๊ายบาย ทะเลเสม็ด กลับแล้วนะ เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
แม่เขากำลังโทรอยู่ อ๋อนะซีฟู้ดฝั่งว่า
ไปกันเถอะ